คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศในการจับจ่ายซื้อของคึกคักเป็นพิเศษแต่ว่าไม่ใช่กับที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะตรงกันข้ามเลยจากการลงไปพื้นที่นะคะไปสำรวจของผู้สื่อข่าวพบว่าพืชผักมีราคาแพงส่วนหนึ่งมาจากต้นทุนของราคาปุ๋ยที่แพงขึ้นค่ะ บรรยากาศการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ตลาดสดแม่กิมเฮงเขตเทศบาลนครนครราชสีมาแม้จะไม่คึกคักเหมือนช่วงเทศกาลปีใหม่แต่เมื่อสำรวจราคาสินค้าก็ไปเจอว่าพืชผักยังมีราคาสูงอย่างเช่นใบกระเพรากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทใบยี่หร่ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทมะเขือยาวและมะเขือเปราะถุงสิบกิโลนะคะปรับขึ้นจากสองร้อยถึงสามร้อยเป็นห้าร้อยบาท
อืม
โอ้โหราคาผักนี่ขึ้นกันเยอะนะ
เท่าตัวเลยนะอืม
ใช่ขึ้นเยอะมากเลยที่ฉันชอบทานกะเพราอ่ะกลัวราคาจะขึ้นจังเลยค่ะ
ครับ
ผู้ค้านะคะคุณผู้ชมเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังค่ะบอกว่าอยากจะให้การซื้อขายเนี่ยกลับมาคึกคักเหมือนช่วงปีใหม่แล้วก็หวังว่าปีนี้เศรษฐกิจจะดีขึ้นพร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือราคาปุ๋ยหน่อยเพราะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผักในท้องตลาดมีราคาแพงขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ครับบ่นมานานแล้วนะครับเรื่องนี้